สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมกันค่ะ วันนี้เราจะทำเป็นคุกกี้ไอติมสายรุ้งกันนะคะ จริงๆคุกกี้ไอติมเนี่ยเคยทำไปแล้วครั้งที่แล้วเนี่ยจะเป็นคุกกี้ไอติมแบบช็อกโกแลต จะเป็นผงโกโก้ทำให้สีออกมาเหมือนไอติมช็อกโกแลตนะคะ แต่ว่าคราวนี้เราจะทำให้สีของเขาน่ารักมุ้งมิ้งขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็จะเป็นคุกกี้ไอติม rainbow เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวัตถุดิบที่เราจะต้องใช้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะสำหรับวัตถุดิบก็จะมีแป้งเค้กค่ะ 180 กรัม เนยเราใช้เป็นเนยสดรสเค็มนะคะ 100 กรัม ถ้าใครใช้เนยจืดให้เติมเกลือลงไป 1/4 ช้อนชาด้วยนะคะ น้ำตาลไอซิ่ง 50 กรัมค่ะ สูตรนี้หวานกำลังดีแล้วนะ ถ้าใครชอบหวานน้อยมากก็ให้ลดเหลือ 40 แต่ว่าถ้าใครชอบหวานมากกว่านี้ก็ให้เพิ่มเป็น 60 ได้นะคะ นมสดหรือว่านมข้นจืดนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ กลิ่นวานิลา 1 ช้อนชาค่ะ เบกกิ้งโซดา 1/4 ช้อนชาค่ะ แล้วก็จะเป็นพวกสีผสมอาหารนะคะ วันนี้เราจะทำเป็น 3 สี จะเป็นสีเหลือง สีชมพู แล้วก็สีฟ้านะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบทั้งหมด เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ย เราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ โดยเริ่มแรกนะคะ เราก็จะเริ่มจากร่อนแป้งเค้กกับเบกกิ้งโซดาเข้าด้วยกันนะคะ อย่างที่บอกว่าถ้าใครใช้เนยจืดเนี่ยจะต้องเติมเกลือลงไป 1/4 ช้อนชา เราก็สามารถเอาเกลือเนี่ยมาร่อนพร้อมกับแป้งแล้วก็ตัวเบกกิ้งโซดาได้เลยนะคะ ร่อนแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะพักเอาไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะไปตีเนยกัน วันนี้นะคะเราจะใช้ตะกร้อมือในการตี เผื่อว่าใครไม่มีตะกร้อไฟฟ้าจะได้ทำตามกันได้นะคะ เราจะเทเนยลงไปในชามผสมค่ะ แล้วจากนั้นเราก็จะใช้ตะกร้อเนี่ยค่อยๆบดๆบี้ๆเขานะคะ ให้เขามีความคลายตัวเล็กน้อย เนยที่เราใช้วันนี้เนี่ยจริงๆเอาออกมาตั้งไว้ที่อุณหภูมิห้องให้เขาคลายตัวสักแป๊บหนึ่งก็ได้นะคะ จะได้ตีง่ายกว่านี้เนาะ อันนี้เหมือนเราเอาออกจากตู้เย็นมาตั้งไว้ แค่แป๊บเดียวเลยจริงๆอะ แล้วก็เอามาถ่ายคลิปเลย มันก็เลยจะดูค่อนข้าง มีความแข็งไปหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรใช้ได้เหมือนกันนะ พอเราตีจนเนยเขาพอแบบคลายตัวนิดหน่อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไป โดยวันนี้เราใช้เป็นเครื่อง กำลังมือเนาะ เราก็จะทยอยใส่น้ำตาลไอซิ่งประมาณ 4-5 ครั้งก็ได้นะคะ ค่อยๆทยอยใส่แล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะ เราจะตีจนกว่าเนยที่เราตีกับน้ำตาลไอซิ่งเนี่ยเขาจะขึ้นฟู ซึ่งเราก็สามารถสังเกตได้นะคะว่าเนยที่ขึ้นฟูเนี่ยเขาจะมีสีที่อ่อนลง แล้วก็มีลักษณะที่ดูฟูมากขึ้น ดูเบามากขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างในคลิปนี้เลย อันนี้เราก็ตีมาสักพักหนึ่งแล้วนะ เขาก็จะฟูๆเบาๆแบบนี้นะคะ ดูเป็นครีมๆเลยเนาะ ก็เป็นอันว่าเขามีความขึ้นฟูแล้วใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่กลิ่นวานิลาลงไปค่ะ ถ้าหากว่าใครไม่อยากเติมกลิ่นวานิลาก็ได้นะ ไม่มีก็ไม่เติมก็ได้ เพราะว่าตัวเนยของเราเนี่ยก็จะทำให้คุกกี้ของเราหอมอยู่แล้ว แต่ว่าเราเนี่ยอยากให้ ตัวคุกกี้ของเรามีความหอมมากๆ หอมมากยิ่งขึ้น เวลาอบทีเนี่ยตลบอบอวนอยู่ในห้องครัวไปเลยนะคะ เราก็เลยใส่กลิ่นลงไปเพิ่มด้วยนะ พอเราใส่กลิ่นวานิลาลงไปเราก็ตีให้เขาเข้ากันนะคะ เมื่อเราตีจนเขาเข้ากันดีแล้วเนี่ย จากนั้นนะคะเราก็จะใส่แป้งกับเบกกิ้งโซดาที่เราร่อนเอาไว้ตอนแรกลงไปนะคะ หลังจากใส่แป้งลงไปเราก็จะใช้ตะกร้อมือเนี่ยแหละ คนให้ส่วนผสมทั้งหมดพอเข้ากันนะคะ เอาพอเข้ากันเล็กน้อยก็พอนะ ไม่ต้องเข้ากันดีแบบ 100% ขนาดนั้นนะคะ พอตีจนเขาพอเข้ากันนิดหน่อย จากนั้นเราก็จะใส่นมลงไปนะคะ วันนี้เราใช้เป็นนมจืด จริงๆแล้ว สามารถเปลี่ยนเป็นนมข้นจืดก็ได้นะ หรือว่านมสดจืดแบบเราก็ได้ ใส่นมลงไปนะคะ เราก็จะตีต่อจนกว่าส่วนผสมทั้งหมดจะเริ่มเข้ากันดีนะคะ พอส่วนผสมทั้งหมดเขาพอจะแบบเริ่มเข้ากันแล้วเนี่ย เราก็จะเปลี่ยนจากตะกร้อมือนะคะ เป็นไม้พายแทน เราจะไม่ใช้ตะกร้อคนนานไปนะ เพราะว่าเดี๋ยวคนนานมากเกินไปตัวคุกกี้ของเรามันจะแน่น แล้วก็จะเหนียว มันจะไม่กรอบไม่ฟูไม่อร่อยนะคะ ใช้ไม้พายนะ ปาดไปปาดมาจนส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเข้ากันดีนะคะ เมื่อเราปาดไปปาดมาจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วเนี่ยนะ เราจะเอาตัวคุกกี้โดของเราเนี่ยไปแบ่งตามสีที่เราจะผสมนะคะ อย่างวันนี้เราจะทำเป็น3สี มีสีฟ้าสีชมพูแล้วก็สีเหลืองนะ เราก็จะแบ่งคุกกี้ออกเป็น3ส่วน แบบนี้นะคะ ไม่ต้องให้เขาเท่ากันเป๊ะก็ได้นะ เอาแค่กะๆเอาด้วยสายตาก็พอนะคะ ให้เป็น3ส่วนแล้วจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาแต่ละส่วนเนี่ยมาผสมสีที่เรามีเลย วันนี้เราใช้สีเจล สีเจลเนี่ยเขาจะค่อนข้าง มีความหนาแน่นของเม็ดสีมากเลยนะ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ลงไปทีละนิดนะ ถ้าหากว่ามันอ่อนไปเราก็สามารถแก้ได้ แต่ว่าถ้าหากว่ามันเข้มไปแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้จะแก้ยังไงเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเบามือนิดนึงเนาะเวลาผสมสี เนี่ยนะคะ เราก็ผสมเป็นสีฟ้าแบบนี้เราขอเอาเป็นแบบสีอ่อนๆ สีพาสเทลนะคะ อย่าให้มันเข้มเกินไป สีชมพูก็แบบนี้ แล้วก็สีเหลืองนะคะ ตอนนี้เราผสมเสร็จทั้ง3สีเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะมาประกอบร่างกัน เราจะตักคุกกี้โดที่เป็นสีต่างๆเนี่ยมาตักสีละนิดละหน่อยมาวางเรียงต่อๆกันแบบนี้นะคะ แล้วแต่จินตนาการของเราเลยว่าเราอยากจะวางสีไหนตรงไหน ก็แค่วางให้เขาแบบสลับสีกันก็พอนะ ก็เรียงไปเลยตามที่เรารู้สึกว่าสายรุ้งมันควรจะเป็นแบบไหนนะคะ ตักเรียงแบบนี้นะคะ จนกว่าตัวคุกกี้โดของเราจะครบทุกสีหมดทุกสีนะคะ พอเราหย่อนครบทุกสีแล้วเนี่ยเราก็จะใช้ช้อนเนี่ยนะคะ กดๆให้เขาติดกันนิดหน่อย แล้วจากนั้นเราก็จะใช้สกู๊ปไอติมนะคะ ตักเหมือนเวลาที่เราตักไอติม คือตักให้มันลากผ่านทุกสีแบบตามในคลิปเลยนะ ตักให้แน่นนะคะ แล้วพอเรากดออกมาก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะ เดี๋ยวให้เพื่อนดูหน้าตาใกล้ๆ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีความเป็นสีแบบสายรุ้งดูเป็นไอติมเรนโบว์ไปเลยนะ เหมือนแท่งของวอที่เป็นแท่งไม่กี่บาท 5-6 บาทสมัยก่อนนะ แต่ไม่รู้สมัยนี้เท่าไหร่ละ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ สีสันงดงามดูน่ารับประทานมากๆเลยนะ สีแบบนี้ก็คือแบบน่ารักมากๆจริงๆ ตอนเราทำเนี่ย ชมตัวเองไม่หยุดเลยว่าเก่ง <laughs> เพราะว่ามันน่ารักจริงๆนะ เนี่ยนะคะ เราก็วางเรียงในถาดแบบนี้ คุกกี้ตัวนี้เขาจะไม่ได้ขยายตัวออกมามากนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องวางให้ห่างกันมากจนเกินไปนะคะ ก็พอเว้นระยะห่างนิดๆหน่อยๆก็พอ แต่สูตรที่เราให้เนี่ยมันก็ ไม่ได้เต็มถาดอบของเรานะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลย เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะนำเอาคุกกี้ไอติมสายรุ้งของเราเนี่ยไปเข้าอบ เราอบด้วยอุณหภูมิ 165 องศานะคะ ใช้ไฟบนล่างพัดลม แล้วก็ใช้เวลาอยู่ที่ 20-25 นาทีประมาณนี้ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็ต้องแล้วแต่เตาอบของแต่ละบ้านด้วยนะ พออบออกมาก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลย น่ารักมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆเหมือนกับ ไอติมที่เราตักออกมาเป็นสกู๊ปอะนะ เป็นไอติมเรนโบว์ที่แบบ มันน่ารักจริงๆนะ อยากให้เพื่อนๆทุกคนลองทำตามกันดู ก็ถ้าหากใครอยากทำเดี๋ยวเราจะทิ้งสูตรเอาไว้ด้านล่างคลิปนี้นะ เพื่อนๆจะได้ทำตามกันได้ง่ายๆนะคะ ทำไม่เป็นก็เปิดสูตรดูแล้วก็ดูคลิปไปด้วยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กัน ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่สวนครัวลงคลิปเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกัน เราลงคลิปทุกวันตอน1ทุ่มนะคะ ก็สำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ